ควรจะซื้อบ้านหรือเช่าเขาตลอดไปดี คือที่จริงอ่ะมันต้องดูความพร้อมค่ะว่าเราสะดวกแบบไหน คือถ้าให้พี่แนะนำนะ พี่ก็ยังอยากจะเชียร์ให้ซื้อบ้าน เพราะว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นกู้ได้น้อยลงนะคะ แต่มันกลับกลายเป็นโอกาสของคนที่มีเครดิตค่ะ ถ้าเรามีเครดิตดี เราก็จะเป็นคนที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ครอบครองบ้านได้หลายหลัง แล้วก็ปล่อยเช่าให้กับคนที่ไม่ได้มีเครดิต หรือว่าไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้ อืม แล้วคิดดูนะในอนาคตยิ่งซื้อบ้านได้ยากขึ้นใช่ไหม เพราะว่าคนอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยเข้าระบบการทำงานทำให้เขาไม่ค่อยมีเครดิตในการทำงาน แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีเครดิตนะคะ เราสามารถที่จะซื้อบ้านได้ใช่ไหม เราก็จะกลายเป็น landlord แต่ขอให้เรามีเครดิตที่ดีแล้วก็มีการบริหารเงินที่ดีนะคะ อย่างที่สองเนี่ยตามหลักการประเมินแล้วนะ ตัวสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันจะเสื่อมลงใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวที่มันสูงขึ้นก็คือที่ดินค่ะ ที่ดินราคาประเมินจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราซื้อวันนี้เนี่ยโอเค เราอาจจะซื้อ สอง ล้านใช่ไหมในอนาคตนะคะ อีกประมาณสัก ห้า ปีข้างหน้ามันเป็นไปได้ที่ราคาจะสูงถึงสองล้านห้าหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แปลว่าตัวเนี้ยเรากำไรเห็นเห็นคือต้องดูให้ดีว่าต้องกำไรเมื่อซื้ออย่างที่สามน้องเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าผ่อนถูกกว่าเช่านี่มันเป็นความจริงนะคะ คือบ้านของพี่แต้วเนี่ยคือลูกค้านะคะเขาผ่อนเดือนละประมาณแค่ หนึ่งหมื่น นิดๆอะค่ะ แต่ว่าเขาสามารถปล่อยเช่าได้ถึงประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วก็มีคนเช่าจริงๆด้วยนะคะ เพราะไม่สามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้ เขาถึงยอมที่จะเช่าบ้านในราคาที่สูง ถ้าเราเช่าเขาตลอดไปเนี่ยในในความรู้สึกอะเหมือนกับเราจ่ายทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าเรามีเครดิตยังไงอะเราก็จ่ายเงินงวดแล้วก็หลักทรัพย์ตรงนั้นก็เป็นของเราค่ะ เห็นไหม มันมีแนวคิดที่แตกต่างกันนะคะ
บางคนอ่ะเขาก็อยากจะมีความคล่องตัวไลฟ์สไตล์ของคุณไม่อยากจะผูกมัดใช่ไหมเลือกที่จะเช่าตลอดไปก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่ผิดเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยน้องต้องซื้อบ้านนะ กด follow พี่ด้วยนะคะ